ขอจูงมือสูงเกียรติของท่าน พบกับพระเอกน้อง นายเคียงฟ้าขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกวัยรุ่น หุ่นงามรำสวย และนางเอกน้ำทิพย์ ชาดา กราบแฟนๆท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องชาววัดคู่สร้าง
ยอดชีวัน เหมือนสวรรค์ ประทานมา ดัง เทวา ประทานโอวา ให้ฉัน ให้เราร่วมเรียงกันสอง และได้สมปองรักมัน
อยู่ใกล้ชิดใช้ชีวิตร่วมกันเป็นพี่เป็นเพื่อนเหมือนเดือนโค จันทร์เป็นแสงตะวันทั่วท้องนภา
ยอดยาใจ เหมือนของใช้ ที่ควร บูชา ดังภูษา ห่มกายา กันหนาว
น้องเป็นเหมือนดังผ้า ขาวห่มกายเมื่อได้ เคียงคู่ อยู่ ใกล้ชิด มาใช้ชีวิตอุ้มชู จะแต่งเติมเต็มฉันน่าดูเป็นสีชมพู อย่าเป็นสี ดำ
น้องจ๋าน้องรับรอง ได้ทุกเช้าค่ำ
ออกมาก็ได้เมียเลยแม่ ตูดใครไม่รู้ ลำดีๆเดี๋ยวสอจอให้รางวัล
พูดอะไรจงใฝ่จำ
สัญญาด้วยใจ ที่ทุกคำที่เป็นผู้นำ
จริง
ก้าวหน้า
โปรดปราณีให้กับสี ภรรยา
ที่ให้ สัจจาก่อนนิทรา คืนนี้
ลังเกณฑ์เป็นสักขี
ในห้องมีน้องและพี่
ทำไม
เมื่อ ดับไฟแล้วน้องจะได้ ฝันดี
ฝันใส่ทองครองพระของพี่จะได้บุตรดีเป็นสีผู้นำ
แม่จ๋าแม่ โอเคโอเคทุกคำ
เดี๋ยวไปนอนบ้าน ทานตะวันกันไม่ต้องกลับ
พี่พูดอะไรจงไปจำ
สาบานด้วยใจ
จริงนะ
ให้ทุกคำพี่คือผู้นำชาวนา
โปรดปราณีให้กับสี ภรรยา
ให้
เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
สัจจาก่อนนิทรา คืนนี้
หลักเกณฑ์เป็นสักขี
ในห้องมีน้องและพี่ เมื่อปิดไฟแล้วน้องจะได้ฝันดี
ฝันใส่ทอ
ฝันดีแน่นอน
ง ครองเรื่องของพี่ จะได้ บุตรดีเป็นสีผู้นำ
รับรางวัลค่ะ
รับรางวัลก่อน
ขนาดแต่งหน้ายังเขินอยู่เลยพี่
รอแป๊บหนึ่ง
อุ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องเขินแล้ว
แหมจะเขินอะไรนักหนาล่ะ
ขอบคุณน้องปิมนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปนอนบ้านทานตะวัน
ขอบคุณครับแม่อีทครับขอบคุณมากๆครับ
รีสอร์ท นอนฟรีไม่ต้องกลัว
โอ้โห
แต่เวลาออกต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
โอ้ย
ฮะ มันต่างกันยังไงเนี่ย
เอออย่างนั้นนอนโรงลิเกก็ได้
ก็ต่างอีตรงเข้าฟรีเนี่ยแต่ออกเสียตังค์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ทุยครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับแฟนคลับแฟนลิเกของน้องนายเคียงฟ้าแล้วก็พระเอกผาภูมิศิลปินที่มาในคืนนี้ทุกท่านนะครับ คืนนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับพระเอกมากมาย
ครับ
ไม่มีข้างเคียงบ้างเลยเนาะ
ขอบคุณครับแม่สุนีขอบคุณเจ๊ดำนะครับ
แม่มึงมาเปล่าวะ
ขอบคุณแม่ทุยทีมสาวใบเถานะฮะ
นั่นละสิ
ยังสวยยังสาวกันอยู่ทุกคน
ใจเย็นๆเดี๋ยวสจ.
ขอบคุณมากๆครับ
วิเชียรมาตบรางวัลบอกท่านเล่นดีถูกใจ
สวัสดีครับพี่นกขอบคุณมากๆนะครับ
ถ้าเล่นไม่ดี
เล่นไม่ดีเดี๋ยวลากมึงไปตบหลังห้องน้ำนู่น
โอ้โห
สจ.แกไม่เจ้าชู้แล้ว ฮะ เมี
ไม่
ยเดียวแต่หลายบ้าน
ขอบคุณครับแม่จิ๋ว
เอ้ย
เอาไปเป็นคนรวยมึงก็
บ้านเขาเยอะ
บ้านเยอะเถอะ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
กราบขอบพระคุณนะฮะ
อย่าอายสิแหม
เจอ
ขอบคุณครับพี่นกครับ
เขินจังเลยเธอนี่ก็
มาหอมทีนี้
เดี๋ยว
ติดไม่หมดมาติดหนูมั่งก็ได้นะคะ
โอ้โห
ทางนี้ยังมี
รู้สึกว่าจะไม่พอสถานที่
ขอบคุณครับผมนางเอกมารับรางวัลด้วย
อุ้ยเราเดินไปดูซิเขาเรียก
นางเอกเขาเรียกนางเอกหรือเปล่า
เขาเรียกใครไปดูซิดูใกล้ๆ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณ
เดิ
น้าจิ๋วนะครับจากดอนบุรี
นตามกันเป็นแถวเชียว
เฮ้ยดู
มันไม่ใช่เราแล้วแหละ
เขาเรียกเราป่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม
โอ้ย นี่นางเอกล้วนๆเลยว่ะ
ขอบคุณครับคิดถึงเหมือนกันครับสวัสดีครับ
แล้วเขาก็ไปเลยอ่ะ
เออ
เราใช้เงินไม่เป็นมั้ง
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
นั่นน่ะสิ
ฮะ
หรอกรอเอากระสอจออย่างเดียวเลย
โอ้โห
เชื่อเหอะ
ขอบคุณคณะเจ้าภาพนะครับที่จัดหามาทำการแสดง
มึงพูดขนาดนี้ถ้าเขาอยู่เขาเดินมาแล้ว
สจค่ะ
กำลังล้วงตังอยู่
สจ ค่ะ สงสัยกลับบ้านไปแล้วแหละวะ
เป็นไงเป็นไงพระจูจี
ไม่เบื่อหรือยังไงคะจีบทุกวันเลย
เฮ้ยมาเลยพวกเรา
โอ้เมียจ้า เมียจ้า
จ๋า
รักเจนจิรา มากล้น เพลอพำคำพอดหัวยอดคุณคน ไม่มีล่องหน ห่างหาย
นี่เรา จะไม่ รับฝาก มอบรักนิรันดร์แสนดี เป็นบุญของน้อง ได้ครองรักพี่ น้องจะไม่หนี ไปไหน
ไม่ปล่อยเมียสาว
หวานทุกวันเลย
ที่เจ้าสับสน จะรัก เมียจน สิ้นใจ
ได้ยินอย่างนี้เราก็ชื่นใจอย่านอกลู่นอกทางเด็ดขาดเลยนะ
สาบานว่ารักคนเดียว
เป็นไง
น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
โอ้โห จูจีจูจี พี่ทำแบบเขาบ้างสิ
สจวิเชียรให้รางวัลมาแล้ว
เหรอ
บอกให้เอามาแบ่งกัน
ไง
กราบขอบพระคุณนะฮะ
จริงหรือเปล่า
ตังทั้งหมดจะแบ่งกัน ไม่
คนละ
คนละเท่าไหร่เดี๋ยวนึกดูก่อน
อ้าวทำไมต้องนึกล่ะ
20
อุตส่าห์ให้มา 1,000 บาท
โอ้โ
อ๋อ
บอก
ห
เขาให้แบ่งกี่คนเนี่ย
เขาบอกให้แบ่ง2-3 คน
3 คนข้างหน้าเนี่ย
งั้นเสเขาบอกได้รางวัลน้อย
ใช่ขอบคุณนะคะ
เดี๋ย
คุณนะคะ
วไม่ต้องกลัวบอกถ้าเล่นดีเดี๋ยวให้ทั้งคืน
อืม
ให้ทั้งคืนปีหน้าหาต่ออีกต่างหาก ฮะ เนี่ยพูดตามหลักไหนๆก็ให้รางวัลมาแล้วก็ต้องอวยพรกันหน่อย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ขออวยพรท่านคุณผู้ชายคุณสอจอนะฮะ ขอให้สุขสดใสจงใหญ่และยาวขึ้น
เฮ้ย
ไม่อะ
ทะลึ่งเปล่าเนี่ย
ไม่ทะลึ่งหรอกมึงจะมา
ยังไงพูดมาเลย
มึงอะมันจะทะลึ่งอีกตรงมึงทักกูเนี่ย
เอาพูดเลย
ปีนี้ยิ่งขี้หลงขี้ลืมอยู่ ขอให้สจจงสุขสดใสจงใหญ่และยาวขึ้น ยามหลับตื่นอย่าได้คิดจิตผวา ให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทีละนิดยามนิทา ใหญ่ยาวที่ว่าคือหน้าที่และการงาน
โอ้โห
ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆยศก็เลื่อนไปเรื่อยๆไหนๆก็ไหนๆแล้วขออวยพรให้คุณผู้หญิงมั่ง
ใจหายหมด
เออเอาเลย
ขออวยพรให้คุณผู้หญิงจงหายโศกและโหนกขึ้น
เฮ้ย
มึงเฮ้ยจัง
อะไรโหนกเล่า
มึงฟังตลอดที่มึงจะทักเตี้ย ยามหลับตื่นอย่าได้คิดจิตผวา ให้โหนกขึ้นโนนขึ้นทีละนิดยามนิทา โหนกโนนที่ว่าคือหน้าผากตั้งหากคุณ
อ๋อ
คนเราก็เรียกว่าหน้าเชิดนะหน้าเชิดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าผากมีโงเฮง หน้าเชิดอกตั้งเป็นเมียใครทำให้ครอบครัวเจริญร่ำรวย
ใช่
ก็เหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนได้เมียมาวัยรุ่นนมชี้หน้าเบี้ยเลยแม่
เออ
เดี๋ยวนี้นมเริ่มชี้น่องแล้ว
เฮ้ย
นมมันจะโดนอากาศร้อนแล้วก็ไม่รู้พูดเรื่องนมนะคนที่บ้านผมฆ่ากันตายเพราะนมนี่แน่
ยังไงวะ
อ้าวพี่กับน้องอิจฉากัน หาว่าแม่อีตอนแรกให้พี่กินนมเป็นประจำพอมีน้องก็ไม่ค่อยให้พี่กินนม พี่ก็ นึกอิจฉาน้อง เอานมให้น้องกินอย่างเดียวเลยพี่กะว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องฆ่าให้ได้ แม่นอนหลับ ย่องเอายาเบอร์หนูป้ายหัวนมแม่เลย กะยังไงเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวให้น้องกินน้องต้องตายเช้ามาตายเหมือนกันแม่
น้องตาย
พ่อตาย
ทำไมเป็นพ่อล่ะ
แม่งไปตัดหน้าตอนไหนก็ไม่รู้ น้ำลายฟูปากตายคานมเลย
สมน้ำหน้ามัน
เฮ้ย
ทำแบบเขาบ้างสิ
สวยมาก
ปากหมา
ปากหวาน
เออนั่นแหละ
เนี่ยอากาศร้อนเนี่ยกูกลางวันนะกลางวันร้อนบ้าแดดทั้งวันเลยกู เนี่ยเพิ่งตั้งสติได้สักพักเนี่ย
อ่ะ
แล้วเราอาบน้ำแม่มาแล้วสงกรานต์ อาบน้ำแม่มาแล้ว
อาบล่วงหน้าเลย
อ้าวมันต้องอาบนะแปลกเหมือนกันนะแม่เนี่ยปกติแกอาบของแกได้พอสงกรานต์แล้วอาบไม่ได้ละรอลูกอาบ จะเอาตังค์ละมั้งผมก็ให้ไป 2,000 แม่ แม่หัวเราะใหญ่เลย พอเมื่อตอนเย็นโทรศัพท์มาร้องไห้
ชอบ ร้องคิดถึง
กูรักทองกันมา2 สลึง
โอ้โห
โทรมาบอกไอ้หนูอย่าเอาไปจำนำนะลูก
ทำไมอ่ะ
ทองปลอม
ไอ้ทุเรศ ทุเรศทั้งพ่อทั้งแม่
หอม
โอ้
หน่อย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  จะได้ไหม อย่าได้คิดเหนียมอายน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยขอ หน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย
หอมน้องเพียงค่อยๆรับรองว่าหอยไม่ดำ
หอมหอย จะได้ไหม อย่า
อะไรเนี่ยเผลอไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย
หอยอะไรจะมาหอมอีนี่หอมเนี่ยของปลอม
นะ
ของจริงต้องเหม็น
โอ้โห
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เฮ้ยนู่นอีกคนนึงว่ะเนี่ย
มานี่ที่มึงรับแขกอีหาจิก
แหม อย่าว่าเรนูสิ
ฮะ
อย่าว่าเรนู
มึงไอ้เลหลัง
อะไรล่ะฉันดูจากตาคีนะ
หนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เราไว้กินกัน หนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เราไว้กินกันได้น้องมาเป็นคู่พี่อยากจะอยู่กับแม่จอมขวัญมาเป็นเมียพี่เอาไหม ไม่เอาหรอกตามวัยกลัวไข่ตีกัน หายนี่ดูสิ
มึงนี่ดูถูกมัน
แล้วระแวงมัน
มาดูถูกฉัน
ผู้หญิงหาแล้วแม่งยืนเยี่ยว
ได้ฉันแล้วจะติดใจ
กูกลัว
โอ้โห
แหมกูกลัวจะติดโรคอะสิ
มิยอดชีวันกวนชีวิต
เป็นไง
จันจิรา ครานี้ข้าศักดา จำจรจำลาไปขึ้นเฝ้าฝ่าพระบาทกฤษณราช
แล้วล่ะ
เสร็จภารกิจของคุณพลทหารจะรีบกลับมาหาเมีย
เจ้าเขาไม่รู้ว่ามีเมียด้วยอย่าออกไปไหนนะ
ฉันรู้แล้วล่ะจ้ะพี่
ถ้าเจ้ารู้ตายหมดเลยละ
ฝ่าพระบาทรู้ข้าหัวขาดแน่ๆ
ใช่
พี่ไปเถอะจ้ะมันเป็น
อยู่บ้าน
รีบไปรีบมานะมึงอ่ะ
หน้าที่เดี๋ยวฉันจะอยู่ที่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อ่ะ
แล้วผัวจะรีบกลับมา
รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะจ๊ะพี่
ไปก่อนนะ อยู่บ้าน
โอ้ ว่ายอดรัก
หน้ากูอยู่
ปัก ใจ
หน้ากูอยู่ข้างบน โอ้โห
ที่จำเป็นต้องไป แม่เมียจ้า
เดี๋ยวไปค้างรีสอร์ทกัน น้องจ่ายตังค์นะ
โอ้ยอดชายชายชา
ผมจะรีบกลับมานะ
ทหารกล้า
โอ้
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ฝากดูแลจันจิราด้วย
ดูแลด้วยดูแลด้วย
เป็นห่วงเลย
ไป
เมียเป็นห่วงหนักหนา
โชคดี
รักษาตัว
เดินทางขึ้นเฝ้าเจ้ากัน
ผมจะรีบกลับมา
ไป
ไปก่อนนะ
ทดสอบ และช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอพาท่านผู้ชมที่เคารพมาพบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกปริญญาโทผาภูมิอะไรนาคขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆเป็นกำลังใจให้กับพระเอกลูกชายของท่าน นี่คือ พระเอกยอดนักรำแห่งเมืองนารายณ์ ครับด้วยบทบาทลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามตามแบบพระเอกลิเกไทยมาตรฐาน จึงเป็นที่โจทย์ขานว่าพระเอกผาภูมินั้นรำสวย ช่วยอุ้มชูให้อยู่ในดวงใจของท่านตลอดไป ครับมีงานครั้งใดต้องการเรียกใช้ ไปในงานของท่าน ครับ ติดต่อสอบถามได้ทุกวันและเวลา ฝากผลงานการแสดง ของพระเอกปริญญาโทผาภูมิ ขวัญใจมาลัยนาค ไว้กับบรรดาแม่ๆชาวสมุทรปราการ ครับไปให้แรงใจกัน ทุกสถานที่ หลังเลือดบูชารัก จะจบลงอย่างไรติดตามชมผลงานการแสดง จนกว่าจะจบในท้องเรื่องอย่างสมบูรณ์ ทีมงานพระเอกผาภูมิขวัญใจมาลัยนาคแสดงที่ไหน ไม่จบเรื่องเราไม่เลิกทำการแสดงครับท่าน
ขอกราบ หนุ่มสาว ชาววัดคู่สร้าง น้ำใจ ดีจัง แฟนจ๋า ขอบคุณนะครับ กลับมาอีกครั้ง ท่านไม่เบื่อหน้า นายนี้ จัดงานบวงสรวง เสด็จพ่อทองคำ จงมา จุนคำรักใคร ท่านโปรดช่วย อวยพรชัย หายเจ็บหายไข้ สุขี กราบสจวิเชียร บุญมี ให้เป็นเศรษฐี คงมั่น ให้ท่านร่ำรวย และถูกหวยเป็นล้าน ให้รวยหลักฐาน เป็นเศรษฐี นายกอบต.เฉลิมศักดิ์ ให้มี คนรัก ต่อสู้ ชื่อเสียงยิ่งใหญ่ ได้คงอยู่ อวยพร ทุกผู้ น้องพี่ อดีตนายกอบต.สะอาด รักกัน เหมือนญาติ วงประยูน ให้สุขเบิกบาน ท่านนั้นรับบุญ มีเงิน กองทุน เป็นเศรษฐี กราบท่านที่มา และบรรดาแม่แม่ น้ำใจดีแท้ กราบเท้า ท่านมา รวมกลุ่ม ผาภูมิขอกล่าวหายโศกหายเศร้า สดสี ให้มีความสุข สโมสร ดังคำพระพร สัพพี ต้องขอบคุณพี่สาวนะครับขอให้ร่ำขอให้รวย ครับขอบคุณนะครับท่านสจ.วิเชียรนะครับ แล้วก็ ท่านนายกอบต.เฉลิมศักดิ์นะครับแล้วก็อดีตนายก อบต.สะอาดนะครับ แล้วก็พี่ชายนะครับคุณต่อศักดิ์นะครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยท่านให้ผมมา 2,000 นะครับก็ขอให้ย้อนกลับไปหาท่าน 2,000 ล้านนะครับ คิดถึงผาภูมิหรือเปล่า วันนี้ชมฉากใหม่ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว เอาทางโน้นว่าไงขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว น่ารัก
เปิดไมค์พระเอกชินวัตรด้วยนะคะ
พอมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ ที่แท้แม่แม่ลืมก่อนปล่อยให้อาวรณ์เมื่อก่อนละแม่มาประจำ อย่างแม่ไม่มา
1 2 1 2 1 2 3 4
ผาภูมิไม่ชุ่มไม่ช่ำ
1 2 3 4
พรุ่งนี้แม่แม่ไม่อยู่แล้วใครจะดูแลผาภูมิเขารำ
1 2รักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนลืมง่ายชอบเลยเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือ
1 2 3 4
ลือไปทั้งบางระกรรม ว่าเรารักกันรักกันจนเดิมดำ เทวดาช่วยด้วยแม่คนสวยลืมคำ
มาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำภูมิจึงกินเหล้า ถึงจะเมาแสนเมาใจเราก็ยัง เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ทำ เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำตำ
มาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำภูมิจึงกินเหล้า ถึงจะเมาแสนเมาใจเราก็ยัง